สวัสดีครับวันนี้พามาให้อาหารปลานะครับที่เลี้ยงไว้ประมาณเดือน เมษาพฤษภา ปีหกหกนะครับ เอามาเคาะก่อนครับ เคาะเรียกมันมาก่อนครับ ลองลองมาดูว่ามันจะเหลือเยอะไหมนะครับลองให้อาหารปลา อาหารก็จะมีลำครับลำ แล้วก็อาหารปลาดุก อาหารปลาดุก ใหญ่นะครับ ครับ เอาให้ลำก่อน ให้ลำก่อนนะครับ อุ้ย ให้ลำก่อนเลย มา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  ไปก็ ไปก็ให้อาหารปลาดุกใหญ่นะครับ เอ้า ครับ ตัวโตแล้วนะครับประมาณสองตัว กิโลหนึ่ง ก็จะมารอกินอาหารตอนเช้า ทุกวัน เช้าเย็น ให้อาหารเช้าเย็นนะครับ โตแล้ว ทางนั้นบ้างอึ๊บ เริ่มอิ่มแล้ว มีหลายปลานะครับ ปลาตะเพียน ปลานิลยี่สบนวลจันทร์แล้วก็ปลากระโห้นะครับ ที่เลี้ยงไว้นะครับ นอกนั้นก็ปลาธรรมชาตินะครับ ปลานิลปลา ปลานิลก็เลี้ยงหลายปี เริ่มอิ่มแล้ว